อ่ะมาพี่น้องมานี่ เปิดคลิปมาด้วย ไก่ครับผมไก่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  ไก่แจ้พันปี เกยนี่มงสือโอ้ยัง มึงลืมยังเพียน
คือถั่วลำมันเคลื่อนไฟ หัวไป
ฮะ
ไฟทางไฟ ว่าเขามาไต่หยังไต่
อยู่ไสล่ะ
ผมว่าตอนนี้หยอกเนี่ย
ไผล่ะ อ่ะเปิดคลิปด้วย เมนูไก่จ้า
ไฟ
เอาเสียเพิ่นกำลัง สิ บรรเลง อ๋อครับพี่น้อง ก็
ถั่วยังมันปลูกอยู่กำลังเฮ็ดข้าง
เออกำลังเฮ็ดข้างอยู่ นี่ สั่งมาจากต่างประเทศเบิดละพันมันน่ะ อืม คัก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  เอาให้เชฟเพิ่นสับก่อนบาดนี้ บัดที่นี่ให้เพิ่นบรรเลงก่อนอึบมันก็ใช้เวลาโดนแหน่ดอกเพราะว่าเราอึบ น้ำใส่หม้อแต่ตอน มันก็คงเป็นเวลา ของมันอยู่นี่ใส่หม้อ สร้างสิใช้เวลาอีกครั้ง
โอ้ เบิ่งใส่ละ ยังก่อน โทษพอ
จ๋า
โอ้
ชั่วข้าวเนาะ
แม่น
ดำ
อาทิตย์หนึ่งได้อยู่หลายกว่าหั้นว่าจักเป็น
เอา
แม่
จั่งใดบัดจืดไปเลยแล้วบัดนี้
แม่น
จวดกะเพรา
น้ำแข็งกินเบิด
เขาก็แซ่เฉพาะมือแม่นบ่ได้
แม่น
เออเฉพาะที่ขายมื้อนั้น
สี่ห้ามื้อพอได้อยู่แช่โดนโดนเป็นเดือนเลยออกกลิ่นบ่
เครื่อง
ข้ามคืนไปบัดเละไปเบิด
เตรียมเครื่องครับ อืม มีขี้เหม็นพร้อมบ่
ว่าแต่ตู้เย็น
นี่ตั่ว
เออใส่เข้าไป
นี่แช่ได้ตลอดบ่แม่นเด้
ถ่ายดีเว้ยตดดีขี้เหม็น
เก็บได้เป็นบางช่วง
ระบายดีแฮง
ฮอดขี้คน
ขี้คน ขี้เหม็น
บ่ได้ขี้หอมหยัง
เป็นไดเอิบบ่บ่จ้าดำ
อึบอึบ
เอิบนึกว่าไก่ใหญ่
เอาครับ สุดท้ายแล้วหัวว่าซั่น ไขหัวแล้วจบ นะขั้นตอนนี้ก็ สับเรียบร้อย ไว้เรียบร้อย อึบมื้อนี้อึบอึบอึบ หอมหอม อืมโดยเชฟตาย ผู้มากด้วยลีลาอ้าว อืมบ่ยาก อืมได้เบิดเชฟ
อืม
เอา สับตอนบัด บ่ยาก โอ้ รับ มันก็จะแก่แน่ละ เดือยยังไม่ต้องสืบเลย
อย่างเงี้ย
จอตาไก่ตีนี่มาหลายตัวละก็มัน ก็เลยบ่จงพันธุ์มันไว้ว่าหยังดอกจากทางนี้ล่ะเป็นคนนำเข้าช่วงนึง เอาไก่แจ้ไก่หยองไก่แยงมาก็ดีดอกเอาไว้ขากินอ่ะ คันเลี้ยงพวกนี้บ่เสียหาย เพราะมันเป็นเมนูกับข้าวเราได้ เอา เสียบเป็นสับก่อนเนาะ อ่ะ โอเค ไปทางผมตำเครื่องเนาะบาดเนาะ อ่ะมาโซนนี้ก็ เชฟ ผู้ช่วยเชฟมื้อนี้ครับเป็นผู้ช่วยเชฟ
ตำเครื่อง
ตำเครื่อง
พริกยังคือหยาบแท้ตำบ่แหลก
<laughs> แต่ตัวที่นะครับโอ้ยมันพริกอันนี้ พริกกำลังตากใหม่ๆก็มัน เอาจากนี้เห็นบ่นี่
จักใส่
เอามาจากไหนเอา
นี่ปิดดิ
โอ้ โดนรู้จัง เออแต่ว่าหยาบแต่ว่าเผ็ดจี๊ดเลยล่ะ เอา
พริกใส่บ่เผ็ดดิ
อืมพริกบ่เผ็ดคนเผ็ด
เออ
เออโอ้ ว่าแต่บ่เผ็ดมันคือน้ำป่นตัวนี้ติ จาริต นะอันนี้ก็ ตะไคร้ข่ากระเทียมพริก
ใส่ข่าได้บ่มีข่า
อืม บ่มีข่าบ่โอ้แสดงว่าเจ้าคนบ่มีข่าแล้วจบแล้ว
บ่ใส่ข่าเนาะ
อืมเอา
ใส่อยู่บ่ข่า
ก็จังบ่บ่ตำใส่ก็จังซอยใส่ตอนอึบ ข่าอ่อนใส่พอได้ยำนะ นี่นี่เครื่องขาบ่ได้สปอนเซอร์หลักก็ยังอยู่ครับครับ เอาเอาให้พี่จ่ามันโคกมานี่เตรียมตัวมาลงหม้อกันเนาะ นี่ โดนอยู่ดอกเมนูนี่เพราะมันอึบโดนอาจจะสองทุ่มมื้อละกินมื้อนี้
เฮ็ดดีจังบ่
เกลืออยู่บ่
เป็นหยัง
ใส่เกลืออยู่บ่
ใส่อยู่
ฮะ
ใส่ หน่อยหนึ่ง ใส่บ่หลายคือมื้อหนูนะ
หน่อยเดียวอ่ะใส่พริกไทยพี่น้อง
บ่กูบ่ใส่หลายคือมึงดอกเกลือก็เลย
หน่อยเดียวเอาโอเค
เหมือนยังใส่ว่าแม่นอันนี้เนาะเทจวก
พริกไทยลงไปจ้ะ หน่อยเดียว พริกไทย
เผ็ดพริกไทยกับ
อืม
เผ็ด พริกบ้าน
พริกบ้าน
เผ็ดพริกไทยกับเผ็ดพริกลาวล่ะมื้อนี้
อ่ะตามให้ละเอียดบัดทีนี้ เอา
เอาก็บ่แล้วโอ้ปวดแขนแล้ว
ขอน้ำเท่าไว้อยู่นะไม่รู้ เท่าเด้ เท่าฟรีเว้ยเอาตัว เอาครับพี่น้องใส่เครื่องเข้าไป นี่
ยังลัดธงอีก
เออ อย่าไปหึงอ่ะล่ะโอ้ยกินข้าวแล้วจังไปบ่ได้บ่
เออ
เออ
ไปดอก เว้าเสีย
<laughs>
มันก็ตายฮะแต่ตัวร้อยหันร้อย
เอ้ยบ่เคยดอกเจ้าหาว่าเพื่อนข้อย
ของแท้
บ่เคยดอก
ของแท้เลย
ว้าวโอ้สีสัน
ตัวยังไปเอายังจะเอาไป
อึบแซ่บๆมื้อนี้ อ่ะ
แจ้งจบแล้ว
เตรียมตัวลงหม้อแล้วครับพี่น้องนี่ อ่ะโอเคมารอติดตามกันขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ผู้ช่วยเชฟกำลังตำอยู่ อ่ะรอสักน้อยครับผม อ่ะใส่เครื่องพี่น้อง ป่อนป่อนป่อนแล้วเครื่องลุยลงไปจ้า นี่
ต้นได้สิ
เรื่องกินขาดครับ
เครื่องก็กินขาดแล้วอุ้ย
เว้ย ของแท้เอ้ย
ของแท้
ใส่หยังแหนงวะ
เออผู้ซอยกุก
แต่ว่า
อืมตำลงไป
เฮาอันนี้บ่ทันได้ใส่หยังใส่แต่เกลือน้อยเกลือพอตำบักพริกเองอยู่นี่
ขาดบ่ได้น้ำล้างโคก ลาวะ อืม
ใส่ชูรสใส่อันนี้เข้าไป
เอาลงไปปึ้มโอ้
รสดีเข้าไป
ย
ปลา
อ่าบาดนี้มนุษย์เข้าไปมนุษย์ คนนี่
คนตัวนี้
เออเล่นเองตบเองอีกเป็นยังไง จังงออ่ะไอ้พวกนี้จังมารอตอนสุกครับพี่น้องมาที่นี่ เป็นไงฮะว้าว
ว้าว
ผู้ยอน อ่ะจ่อเขาแล้วเรียบร้อยมื้อนี้ เมนู
ชื่อแตง
โอเคฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตาม
แตงไก่ยุ่ม โอ้
ฝากคอมเมนต์
แก่นเด้
กว่าจะได้กิน้
โอ
ถุงละร้อยเจ็ดสิบ
เห็นบ่จางเลย
อีดีจ้ะ
มาพี่น้องแซ่บๆต้องการมานี่แล้วนะครับ
เอ อ
ปรุงแต่แหลมแต่นัวเลยเห็นว่าน้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสมัครปีมาปุ้ยเฮา
หนึ่งมาเต้ามา
เดี๋ยวกินเพื่อครับผมอู้
โอ้
โคน
ไก่แก่มึง
โธ่
อุ้ยเหลืองหุย
กับไก่แจ๋เองเลย
อ่าแซ่บๆต้องกันครับพี่น้องมานี่ สุดยอดครับผม
โธ่ มันสิจางก่อนนะใส่น้ำหลาย.